ชายเตติทนังลาภันโสเตมภาคยันสุขังพลังสิริอายุจวานโน จะบัวคังวัวเตจยสวาสตวาสาจะอายุจะเทวเสเตภ วันตุเต สาธุเจริญพรเจโยมขอโชคดีมีความสุขนิยม
สาธุครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุครับ